นะถ้ารถถามเขาที่ใช่ไหม
อืมเนี่ยถามแต่คนนี้เนี่ย
เขางงเลยรถเก๋งมาไงวะ
ถามเขาเลยนะ
เคียนหมด ลูดปึดปึดปึดเนี่ย
ถามเขาที่
ไม่คุ้มที่จะไป
ขอโทษครับทางนี้ไปน้ำตกไม่เย็นได้ไหมครับใช่ ฮะ
ไปไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอครับ
เดินไกลไหมคะ
นั่นเห็นไหม บอกแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ย
ไม่ถามเขาก่อนทีแรกอ่ะ
บอกแล้วบอกให้ถามไม่ถามอย่าไปมั่นใจไอ้ตัวเนี้ย
บอกสอง <laughs> ติดไปถึงนั่นตกไม่เย็นตลกมันนะไอ้นั่นก็โกหกได้อันนี้
ก็ เราก็ดูเส้นทางแต่มันถ้ามัน
ไม่ใช่ว่าไอ้นั่นมันบอกว่าแค่ไปแค่15 นาทีที่เขาตัดสินใจมาเนี่ยคุณ ไม่ใช่ว่ามันต้องเดินไปอีก
เนี่ยก็ดูเราดูเส้นทางนี้เราก็วิเคราะห์ออกแล้วว่ามันใช่สถานที่ไปท่องเที่ยวไหม
เนี่ยพี่กัดมันข้างหน้าเนี่ยไม่ได้
ก็บอกแล้ว
นี่คือพิกัด
เดี๋ยวถ้าสวนขึ้นมาอีแป๊กสวนมาทำไง อย่าไปมั่นใจอย่าไปมั่นใจอะไร
หน้ากัด